กลมแป้นเปลือกบางรสหวานเนื้อปุย กระท้อนหวานลพบุรีต้องไปเที่ยวงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 29 ปี 2565 เลือกซื้อกระท้อนสดสดปุยฝ้ายทับทิมอีล่านิ่มนวลกำมะหยี่และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกระท้อนเจ้าของสวนมาเองและของดีเมืองลพบุรีเพลิดเพลินโชว์ตำส้มกระท้อนลีลาการประกวดกระท้อนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านการแสดงดนตรีลูกทุ่งศิลปินนักร้องชื่อดังคับคั่งไปชมชิมช็อปแชะแชทเช็คอินในงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรี 22 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี
นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีทุ่มเททรัพยากรและงบประมาณให้กับการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีสู่ระดับแนวหน้าค่ะ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เน้นการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นสำคัญโดยมีนโยบายและจุดเน้นเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียนให้มีมาตรฐานทัดเทียมกับโรงเรียนชั้นนำในจังหวัดลพบุรีเช่นที่โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้จัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น โดยนางสาวสิริพรกองแก้วผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่านายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญจึงได้มีการจัดสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ให้แก่ทางโรงเรียนเพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในปีการศึกษา 2565 ทางโรงเรียนมีจำนวนนักเรียนกว่า 400 คน และอาคารเรียนเดิมที่มีอยู่ 5 อาคารไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นจึงได้สร้างอาคารเรียนเพิ่มอีก1อาคารเรียนซึ่งจะรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นในปีการศึกษาต่อไป โดยนางสาวสิริพรกองแก้วผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้พาชมอาคารเรียนหลังใหม่ที่ได้เปิดใช้งานแล้ว นอกจากนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมีแนวคิดว่าเด็กนักเรียนในสังกัดเทศบาลทั้ง 5 แห่งและ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้องได้รับการส่งเสริมอย่างทั่วถึงและสอดคล้องตามศักยภาพของตัวเด็กเองทั้งในด้านวิชาการและด้านทักษะชีวิตเพื่อให้เด็กพัฒนาตัวเองตามความถนัด สิ่งสำคัญที่ต้องมุ่งเน้นควบคู่กันคือการสร้างคุณสมบัติของเด็กที่พึงประสงค์ได้แก่อดทนมีวินัยรับผิดชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กตัญญูและสำนึกรักท้องถิ่นจึงได้มีการสนับสนุนสื่อการเรียนการสอนต่างๆจะเห็นได้จากโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีที่เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมีนโยบายสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีให้เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้าโดยมีเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษาไปสู่ระดับแนวหน้าในระดับจังหวัดและเทียบเคียงคุณภาพผลสัมฤทธิ์ในระดับประเทศคือการจัดการศึกษาอบรมตามความพร้อมความเหมาะสมและความต้องการภายในท้องถิ่น โดยจัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา นอกจากนั้นยังจัดการบริการและส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาความรู้ทักษะในด้านการประกอบอาชีพแก่ประชาชนด้านกีฬานันทนาการกิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนทั่วไป รวมทั้งด้านกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ศาสนาศิลปวัฒนธรรมจารีตประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีการพัฒนาทั้งระบบการเรียนการสอนและอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นโดยมีนโยบาย 6 ประการประกอบด้วยด้านการบริหารทั่วไปเน้นการพัฒนากระบวนการจัดการโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพด้านวิชาการหรือการเรียนการสอนเน้นนักเรียนเป็นสำคัญนักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตามศักยภาพของแต่ละบุคคลแต่ทั้งนี้เน้นด้านคุณธรรมจริยธรรมมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านกิจการนักเรียน เน้นการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ โดยใช้หลักการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง จากการลงมือปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง อันเป็นการเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ ความถนัด ให้เป็นไปตามการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีโครงการต่างๆ ที่เป็นการบริการด้านสุขภาพอนามัย ความปลอดภัย รวมทั้งคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของนักเรียนในอนาคต ด้านบุคลากร เน้นการพัฒนาระบบการบริหารบุคลากร ให้มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ มีคุณธรรม ให้ตระหนักในวิชาชีพ ด้านอาคารสถานที่ มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ ที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ปรับปรุงสาธารณูปโภค โภชนาการ สิ่งแวดล้อม ควบคุมดูแล บำรุงรักษา ให้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า จัดบรรยากาศให้โรงเรียนมีความสุข ความอบอุ่น และความปลอดภัย ด้านความสัมพันธ์ชุมชน สนับสนุนส่งเสริมความสัมพันธ์ และความร่วมมืออันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์ผลงานที่มีประสิทธิผลของนักเรียนและโรงเรียนให้สาธารณชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้าค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ